สวัสดีครับ เรามาเจาะลึกไปพร้อมๆกันนะครับ กับรายงานเงินเฟ้อล่าสุดของสหรัฐ ว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ย มันกำลังบอกอะไรกับเรากันแน่ เอาละครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองครับ มีตัวเลขตัวหนึ่งแค่ตัวเดียวเลยนะครับ ที่ทำเอาตลาดการเงินทั่วโลกต้องหยุดหายใจ แล้วหันมามอง แล้วมันคือตัวเลขอะไรกันล่ะ มาดูกันเลยครับ และตัวเลขนั้นก็คือ 3.0%ครับ ใช่แล้วครับ 3.0%นี่แหละครับ คือตัวเลขเงินเฟ้อรายปีของสหรัฐประจำเดือนกันยายนที่ทุกคนเฝ้ารอกันอยู่ แต่ที่มันน่าสนใจไปกว่านั้น ก็คือความต่างเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละครับ คือตลาดเนี่ยเขาคาดกันไว้ว่าจะอยู่ที่ 3.1%ใช่ไหมครับ แต่พอตัวเลขจริงออกมา ปรากฏว่าต่ำกว่าคาดนิดหน่อย อยู่ที่ 3.0%อาจจะดูเหมือนต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ แต่จะบอกว่าไอ้ความต่างแค่ 0.1%เนี่ยแหละสำคัญมากๆเลย เอาละครับ เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้แบบเคลียร์ๆเลยนะ เราจะดูแค่ตัวเลขพาดหัวข่าวอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องไปเจาะลึกดูรายละเอียดข้างในกันหน่อย เพราะเรื่องจริงมันซ่อนอยู่ในนั้นแหละครับ คือในรายงานเงินเฟ้อเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ตัวเลขเดียวโดดๆนะครับ มันมีข้อมูลยิบย่อยเยอะแยะไปหมด แต่มีตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่นักเศรษฐศาสตร์เขาจะดูกันเป็นพิเศษเลย เขาเรียกกันว่าเงินเฟ้อพื้นฐานหรือ core inflation ครับ แล้วไอ้ core inflation นี่มันคืออะไร มันสำคัญมากเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ เขาจะวัดเงินเฟ้อโดยที่ตัดราคาสินค้าที่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามากๆออกไปก่อน อย่างเช่นราคาอาหารสดกับราคาพลังงาน เพราะพอตัดพวกนี้ออกไปปุ๊บ เราก็จะเห็นภาพแนวโน้มของเงินเฟ้อที่แท้จริงได้ชัดขึ้น ซึ่งธนาคารกลางเนี่ยเขาจะใช้ตัวเลขนี้แหละครับเป็นหลักเลยในการตัดสินใจเรื่องนโยบายต่างๆ พอมาดูในตารางนี้ก็จะเห็นภาพชัดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อรายปี หรือเงินเฟ้อพื้นฐานรายปี ก็ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ทั้งนั้นเลย แต่ตัวที่น่าจับตาที่สุดเลยก็คือ ตัวล่างสุดครับ เงินเฟ้อพื้นฐานรายเดือน ที่คาดว่าจะขึ้น 0.3%แต่จริง ๆ แล้วขึ้นมาแค่ 0.2%เท่านั้นเอง นี่แหละครับที่เป็นเซอร์ไพรส์เล็ก ๆ แล้วไอ้เซอร์ไพรส์เล็ก ๆ ที่ว่าเนี่ย ที่ตัวเลขมันต่ำกว่าคาดนิดหน่อย มันไปสร้างแรงกระเพื่อมในตลาดการเงินได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะกับค่าเงินดอลลาร์ มาดูกันต่อเลยครับ ปฏิกิริยาแรกที่ตลาดตอบสนองเลยนะครับ คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐครับ โดนเทขายทันที คือเจอกดดันจนอ่อนค่าลงอย่างเห็นได้ชัดเลย คือมันมีคำพูดหนึ่งที่อธิบายภาพนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเจอกับแรงเทขายแบบเบาๆ ทันทีที่ข้อมูลเงินเฟ้อออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์กันไว้ ก็คือตรงเป๊ะเลยครับ ดูตารางนี้สิครับ จะเห็นเลยว่าดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ แทบทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นยูโร ปอนด์หรือฟรังก์สวิส แต่ตัวที่แข็งค่าขึ้นสวนดอลลาร์ได้มากที่สุด ก็คือดอลลาร์นิวซีแลนด์ครับ บวกไปถึง 0.21%เลยทีเดียว โอเค ดอลลาร์อ่อนค่าลง แล้วไงต่อ ทำไมเรื่องเงินเฟ้อแค่นี้มันถึงสำคัญขนาดนั้น โดยเฉพาะกับธนาคารกลางสหรัฐ หรือเราที่เรียกติดปากกันว่าเฟด เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ คำถามก็คือทำไมไอ้ตัวเลขเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าคาดแค่นิดเดียวเนี่ย มันถึงส่งผลสะเทือนได้ขนาดนี้ คำตอบทั้งหมดมันอยู่ที่คนคนเดียวเลยครับ ก็คือธนาคารกลางสหรัฐ และอาวุธสำคัญในมือของเขา นั่นก็คืออัตราดอกเบี้ยครับ หลักการมันง่าย ๆ แบบนี้ครับ คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเงินเฟ้อมันสูงมากๆ ธนาคารกลางก็จะขึ้นดอกเบี้ย เพื่อจะเบรกความร้อนแรง พอขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บ มันก็เหมือนการบอกว่ามาฝากเงินที่นี่สิได้ผลตอบแทนสูงนะ นักลงทุนต่างชาติก็จะแห่กันเข้ามาทำให้ความต้องการเงินสกุลนั้นๆ สูงขึ้น ค่าเงินก็เลยแข็งขึ้นตามไปด้วย นี่คือความเชื่อมโยงของมันครับ ทีนี้ประเด็นก็คือ ก่อนที่รายงานเงินเฟ้อตัวนี้จะประกาศออกมาอีกนะครับ ตลาดเขามองไปข้างหน้าแล้ว เขาเก็งกันว่ามีความเป็นไปได้สูงถึง 97%เลยทีเดียว ที่เฟดจะลดดอกเบี้ยภายในสิ้นปีนี้ พอตัวเลขเงินเฟ้อออกมาต่ำกว่าคาดแบบนี้ มันก็เลยเหมือนการไปตอกย้ำ ไป confirm สิ่งที่ตลาดคิดอยู่แล้วให้มันชัดขึ้นไปอีก เหมือนที่ Commerzbank เขาวิเคราะห์ไว้นั่นแหละครับว่า ข้อมูลนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนเกมอะไรในการประชุมของเฟดหรอก และก็ไม่น่าจะไปหยุดยั้งแผนการลดดอกเบี้ยของเฟดได้ พูดง่ายๆก็คือ ทุกอย่างยังเป็นไปตามที่ตลาดคาดครับ ในเมื่อตลาดค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย คำถามต่อไปก็คือ แล้วไงต่อ อนาคตของค่าเงินดอลลาร์จะเป็นยังไง ทีนี้เราลองไปดูในมุมมองของนักวิเคราะห์ทางเทคนิคกันบ้างดีกว่าครับ สิ่งที่นักวิเคราะห์สายเทคนิคเขาจะดูกันก็คือกราฟครับ โดยเฉพาะกราฟของดัชนีดอลลาร์สหรัฐ หรือที่เรียกสั้นๆว่า DXY ตอนนี้มีระดับราคาสำคัญสำคัญที่ทุกคนกำลังจับตามองกันอยู่ครับ ระดับราคาพวกนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นเพดานกับพื้นของค่าเงินดอลลาร์ในระยะสั้นๆ นี่แหละครับ คือเพดานหรือแนวต้านเนี่ยเขามองกันไว้ที่ 99.50 ส่วนพื้นหรือแนวรับแรกอยู่ที่ 98.50 แต่ถ้าหลุดพื้นนี้ไปได้เนี่ยก็ต้องไปเจอกันที่แนวรับสำคัญถัดไปเลย คือช่วง 98.00 ถึง 98.10 ครับ สุดท้ายเรื่องทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ครับ ซึ่งคำถามนี้แหละที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเลย คำถามก็คือ ในเมื่อเงินเฟ้อมันเริ่มเย็นลงแล้ว เฟดจะยังคงเดินหน้าตามแผนเดิมที่ตลาดคาดไว้ หรือว่าจริง ๆ แล้ว มันอาจจะมีความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจระลอกใหม่ รอเราอยู่ข้างหน้ากันแน่ อันนี้น่าคิดครับ